พี่ตีขอดูของขวัญปีใหม่หน่อย
อะไรนะ
ขอดูของขวัญพระราชทาน
ของพ่อพระเหรอ
เออโชว์ได้ไหมอ่ะ
ได้เปล่า
ไม่แค่กล่อง
ได้
แค่กล่องไม่ให้พี่ถือสิ
อ๋อ
เป็นอะไรอะคะพี่เป็น
ไม่แน่ใจยังไม่ได้แกะดู
ค่ะ พี่ค่ะวันนี้สถานการณ์โอไมครอนจะมีการพูดถึงในที่ประชุมครม.อีกสักรอบหนึ่งเรื่องของ
โอไมครอนเหรอ
ค่ะที่หลังจากที่มีการประเมินกันเมื่อวานนี้ค่ะ วันนี้ที่ประชุมครม.เองจะมีการกำชับอะไรหลังจากที่จะเป็นการประชุมนัดสุดท้ายก่อนที่จะมีเทศกาลปีใหม่
คือผมคิดว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีก็คงจะ ได้ นำเอาข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมาหารือในที่ประชุม นะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยเราได้ จำลองฉากทัศน์แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ พยายามที่จะขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนว่า เราต้อง ให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรการเพราะว่า ถ้าเราปฏิบัติตามมาตรการเนี่ยมันจะช่วยให้สถานการณ์ เป็นไปตามฉากทัศน์ที่เราได้จำลองไว้เพราะแน่นอนที่สุดถึงแม้ว่าโอไมครอนมัน จะไม่มีอาการรุนแรงแต่ว่า เราพยายามที่จะไม่ให้กระทบกับความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยมันก็ไปสู่กระบวนการของการกักตัว ซึ่งอาจจะไปรักษาที่บ้านแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็กระทบ กับความรู้สึกของประชาชนภาพรวมอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันทำให้ เคสการติดเชื้อมัน น้อยที่สุดนะครับแล้วดูตัวเลข ผู้เสียชีวิตที่น้อยที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะเดิน หน้าสร้างความเชื่อมั่นในการเปิดประเทศไปได้
หลังปีใหม่ทางกระทรวงสาธารณสุขมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของ work from home
อันนี้มาตรการนี้เราได้นำเสนอไปแล้วและคิดว่า หลังปีใหม่ในวันที่ 4 มกราคมก็คงจะนำมาตรการมาประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ คิดว่าการ คือช่วงกิจกรรมในปีใหม่เนี่ยเราคิดว่า คงหลีกเลี่ยงการ แพร่ระบาดของโอไมครอนยากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการรวมตัวกันแล้วกลับมาใหม่เนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นการทำงานที่บ้านนะครับมันก็จะลดการแพร่กระจายเชื้อได้ดีเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขอให้ต้อง โดยมาตรการต้องเฝ้าระวังไว้ก่อนเพื่อป้องกันไว้ก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เลยนะครับโดยเฉพาะส่วนราชการเนี่ยทางรัฐบาลก็พยายามให้มีการ work from home ให้มากที่สุดถ้าภาคเอกชนทำตามก็จะเป็นประโยชน์ครับ
แสดงว่าหลังปีใหม่ที่กระทรวงสาธารณสุขพูดในเรื่องของระยะ3นี่คือแปลว่าหน่วยงานราชการทั้งหมดเนี่ยอันนี้ work from home ใช่ไหมคะหลังปีใหม่หรือว่าตั้งแต่ปีนี้
เป็นมาตรการที่ประกาศไปแล้วด้วยครับที่ขอความร่วมมือให้ work from home ให้มากที่สุด ทั้งภาคราชการและก็เอกชนเพราะว่า แน่นอนเราก็จะเห็นว่าโอไมครอนเวลามันไป แพร่กระจายเนี่ยกิจกรรมวงกินข้าวหรือว่ากิจกรรมเล็กๆก็สามารถที่จะติดกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องป้องกันให้ดีที่สุดไว้ก่อนนะครับนี่คือมาตรการที่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
การกำหนดเวลาไหมคะว่าจะ work from home นานเท่าไหร่เดือนหนึ่งหรือว่าอะไร2 สัปดาห์อะไรประมาณนี้
หลังปีใหม่ไม่เกิน2 อาทิตย์เราก็จะทราบ ตัวเลขพอสมควรเราก็จะพบตัวเลขฉากทัศน์ที่เกิดขึ้น ถ้าฉากทัศน์เราร่วม ด้วยช่วยกันดีเนี่ย หลังปีใหม่สัก10 วันเนี่ยนะครับตัวเลขมันไม่ก้าวกระโดดอย่างที่เห็นเนี่ย มันก็จะทำให้มาตรการต่างๆมันเบาลง
ฟันธงการปฏิบัติตัวของคนไทยหลังปีใหม่นี้เราจะอยู่ในเคสระดับระยะไหนคะ1 2 3ที่ ผู้ติดเชื้อ 10,000 15,000 30,000
ความจริงมันกำลังจะปรากฏในอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยครับ โดยพฤติกรรมของการ อั้นมานานนะครับแต่ว่าตัวเลข ที่โชว์ในปัจจุบันมันยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าช่วงหลังปีใหม่วันสองวันเนี่ยจะทราบ เพราะก่อนหน้านี้ก็ถือว่า เท่าที่ติดตามเนี่ยทั้ง setting ทั้งกิจกรรมต่างๆก็ถูกละเลยไปได้ไปพอสมควรเพราะนั้นหลังปีใหม่ก็จะพบตัวเลขที่ชัดเจนว่าเป็นตามฉากทัศน์ไหนครับ
แต่มองว่าจะไม่ซ้ำรอยเหมือนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่แล้ว
จะอย่างไรก็ถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นก็จะไม่มีการ เป็นปัญหาเหมือนการเกิดขึ้นเมื่อหลังเมษาครั้งที่แล้วเนื่องจากว่าตัวอาการเนี่ย มันจะไม่มีความรุนแรงตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูตอนนี้ได้เตรียม ที่สำหรับเด็กเพราะว่าเด็กอายุ12ลงมาเนี่ยยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ตรงนี้จะมีสัดส่วนการติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้จริงๆเราเตรียมพร้อมให้แล้ว ในโรงพยาบาลของภาคีเครือข่ายในกทมนะครับส่วนในส่วนของอาการหนักในโรงพยาบาลเอกชนก็รับไปเพราะนั้นการแบ่งพื้นที่เพื่อรับผิดชอบในเรื่องของเด็กเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูความพร้อม
นี่มันดูรวมถึงในการเปิดเรียนหลายโรงเรียนเขาก็
นะครับ อันนี้
on-site แล้ว
เป็นปัจจัยต้องดูตัวเลขตัวนี้ด้วยครับ เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ดูปัจจัยผู้ติดเชื้อประกอบว่าจะมีคำสั่งเรื่องของการเรียนการสอน
ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับนายครับ ไทย PBS ไป มาตรงนี้
นะจำลองเอาไม่เลยค่ะ